สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Car Scene Thailand ช่องที่จะพาคุณอัปเดตรถใหม่รถกระบะและเทรนด์ยานยนต์ที่น่าสนใจทั้งในไทยและต่างประเทศสำหรับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้รถกระบะ หรือกำลังรอคอยกระบะรุ่นใหม่จากโตโยต้าวันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะเราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ สองพันยี่สิบหก Toyota Hilux Travo รถกระบะรุ่นใหม่ที่ถูกจับตามองอย่างมากในตลาดไทย Toyota Hilux ถือเป็นชื่อที่อยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนานและ Travo ถูกวางตำแหน่งให้เป็น Hilux เจเนอเรชันใหม่ที่ยกระดับทั้งด้านดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีเพื่อให้ตอบโจทย์การใช้งานยุคปัจจุบันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานเชิงพาณิชย์ การขับขี่ในชีวิตประจำวันหรือการเดินทางใกล้แบบครอบครัว ดีไซน์ภายนอกของ สองพันยี่สิบหก Toyota Hilux Travo คาดว่าจะมาในแนวดุดันทันสมัยและดูพรีเมียมมากขึ้นกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ให้ภาพลักษณ์แข็งแรงโคมไฟหน้าเลดทรงคมพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นกันชนหน้าออกแบบให้ดูบึกบึนรองรับทั้งความสวยงามและการใช้งานจริง เส้นสายด้านข้างตัวรถมีความชัดเจน ดูสปอร์ตและยังคงเอกลักษณ์ของ Hilux ที่พร้อมลุยทุกสถานการณ์ โครงสร้างตัวถังและช่วงล่างของ Hilux Travo สองพันยี่สิบหก มีแนวโน้มได้รับการปรับปรุงให้แข็งแรงยิ่งขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็เน้นความนุ่มนวลในการขับขี่มากกว่าเดิม เพื่อให้เหมาะกับการใช้งานในเมืองและบนทางไกล ช่วงล่างด้านหลังถูกเซตให้รองรับการบรรทุกหนักได้ดี และลดแรงสะเทือนทำให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายขึ้นอย่างชัดเจน ในด้านขุมพลัง Toyota Hilux Travo รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึดและประหยัดน้ำมัน แต่อาจมีการปรับปรุงให้แรงขึ้นและสะอาดขึ้นตามมาตรฐานไอเสียใหม่ รวมถึงความเป็นไปได้ของระบบ Mild Hybrid เพื่อช่วยลดอัตราสิ้นเปลืองและเพิ่มความนุ่มนวลในการออกตัว เกียร์อัตโนมัติถูกปรับให้เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหลและตอบสนองไว ส่วนรุ่นเกียร์ธรรมดายังคงเน้นความทนทานสำหรับสายใช้งานหนัก ห้องโดยสารของ สองพันยี่สิบหก Hilux Travo คาดว่าจะถูกยกระดับให้ใกล้เคียงรถยนต์นั่งมากขึ้น วัสดุภายในดูทันสมัยและพรีเมียม เบาะนั่งออกแบบใหม่รองรับสรีระดีขึ้นเหมาะกับการเดินทางไกลหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทำให้การใช้งานสะดวกและทันสมัยกว่าเดิม ด้านความปลอดภัย Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก น่าจะมาพร้อมแพ็กเกจ Toyota Safety Sense เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนมุมอับสายตากล้องมองรอบคันและถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งเพื่อเพิ่มความมั่นใจทั้งในการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกล Hilux Travo จะมีตัวเลือกหลากหลายตั้งแต่รุ่นพื้นฐานสำหรับใช้งานเชิงพาณิชย์ รุ่นสำหรับครอบครัวไปจนถึงรุ่นตกแต่งพิเศษสำหรับสายลุยออฟโรดเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้ทุกกลุ่มในตลาดไทย ในเรื่องราคาโตโยต้ายังคงเน้นความคุ้มค่าเป็นหลักแม้จะมีการเพิ่มเทคโนโลยีและอุปกรณ์ใหม่ๆแต่ Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ก็ยังถูกวางตำแหน่งให้แข่งขันได้กับคู่แข่งในตลาดรถกระบะอย่างชัดเจน และนี่คือภาพรวมของ สองพันยี่สิบหก Toyota Hilux Travo รถกระบะรุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอย คุณคิดว่า Hilux Travo ควรปรับปรุงด้านไหนเพิ่มเติม และอยากเห็นรุ่นไฮบริดหรือไม่คอมเมนต์มาแชร์ความคิดเห็นกันได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Car Scene Thailand เพื่อไม่พลาดข่าวรถกระบะและรถใหม่ที่น่าสนใจ ขอบคุณที่รับชมครับแล้วเจอกันคลิปหน้า